เชื่อแล้วว่าหนาวจริง ต่ำกว่า 10 องศาไปเลยค่ะ คิดว่าอยู่ยอดดอยก่อนหน้านี้นึกว่าซ้อมตกนรกเพราะว่าแอร์ร้อนมากหงุดหงิดสุดๆ และเดี๋ยวปีใหม่เพชรจะกลับบ้านที่ต่างจังหวัดวันนี้ก็เลยมาทำโปรแกรมฟื้นฟูสภาพแอร์เต็มระบบที่ Wecare Auto Care สาขานวมินทร์ใกล้บ้านเพชรเลยค่ะ
เห็นศูนย์สวยศูนย์ใหญ่แบบนี้ทีแรกเพชรก็ไม่กล้าเข้าค่ะเพราะคิดว่าแพงแต่ไม่เลยอย่างโปรแกรมฟื้นฟูสภาพแอร์เต็มระบบ 9 รายการแค่ 1,990 บาทคือคุ้มมาก
รอไม่นานก็ถึงคิวเราแล้วค่ะ พี่ช่างก็วัดอุณหภูมิก่อนทำให้เราดูคืออุณหภูมิสูงมาก ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมรถร้อนเหมือนซ้อมตกนรก
ไปเริ่มกันเลยด้วยการเช็คระบบแอร์ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันคอมแอร์เปลี่ยนน้ำยาแอร์ล้างแผงคอยล์ร้อน ซึ่งรถเราคือสกปรกมาก
แล้วก็มาล้างตู้แอร์ล้างโบเวอร์แล้วก็เปลี่ยนกรองแอร์ค่ะ ให้ดูเลยกรองแอร์อันเก่าก็คือดำมาก ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้นานจนดำขนาดนี้นะคะ เพราะมันส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราค่ะ ก็คือเราจะสูดดมฝุ่นแล้วก็สิ่งสกปรกเข้าสู่ร่างกายทำให้ป่วยได้ มีพี่ช่างก็เปลี่ยนอันใหม่ขาวจั๊วใส่ไปให้แทนเลยค่ะ แล้วก็ลองวัดอุณหภูมิดูก็คือแอร์เย็นกว่าเดิมเยอะมาก แต่โปรแกรมของเรายังไม่หมดแค่นี้นะคะ ต่อไปเราก็จะไปสตรีมช่องแอร์กัน แล้วใครที่เห็นภาพนี้อย่าเพิ่งตกใจนะคะ อย่าช็อกเพราะว่ารถเราไม่ได้ไฟไหม้ค่ะ แต่เป็นการฆ่าเชื้อห้องโดยสาร แล้วมาใช้บริการที่ศูนย์นี้ไม่ต้องนั่งรอนั่งร้อนให้หงุดหงิดเลยค่ะ เพราะว่าเขามีห้องรับรองที่ใหญ่มาก
แล้วก็มีของทานเล่นไว้บริการให้เราด้วยค่ะนั่งจิบกาแฟกินขนมนั่งรอนั่งเล่นชิลๆได้เลย
และตอนนี้รถเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพชรก็รีบเช็คแอร์เลยว่าเย็นฉ่ำจริงไหมอยากจะบอกว่าแอร์คือเย็นฉ่ำมาก แตกต่างจากตอนมาสุดๆ
คือที่นี่เขารับประกันเลยค่ะว่าความเย็นต่ำกว่า 10 องศาแน่นอน ใครที่แอร์รถมีปัญหาแอร์ไม่เย็นแอร์ไม่ฉ่ำเพชรแนะนำที่นี่เลย
โปรฟื้นฟูสภาพแอร์ 9 รายการแค่ 1,990 บาท มี 2 สาขานะคะ รีบทักไปจองเลย